คนถึงขั้นแบบเดินทางข้ามจังหวัดเลยข้ามที่เลยซึ่งบอกเลยว่าเรื่อง
มา <coughs> ครั้งนี้เรามาเล่น
ราวเรื่องนี้เนี่ยโคตรเกิดจะ
ROBLOX map ที่มีชื่อว่า The Long Drive กัน
พีคมากๆเอาเป็นว่าถ้าน้องผมมาขนาดนี้อาจจะพีจะจัดให้เลยแล้วกันน้องๆเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวผมสรุปเรื่องราวอาจจะไม่ได้สวยมากมายแต่ใช้คำว่าค่อนข้างจะคาวาอี้เลยก็ว่าได้มันเป็นเกมเดียวในยุคนะที่แบบว่าเป็นเกมเต้นที่มีเพลงเก่าๆเนี่ยรวมอยู่เยอะแยะมากมาย
เอาละซึ่งวันนี้ผมจะเล่นเป็นแบบ ทีมนะเอาละเราตัดไปตอนเจอทีมเลยดีกว่า เอาละตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่เรียบร้อย เดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อนได้อะไร ได้จดหมาย
และก็ใช้คำว่ามันเป็นเกมที่ดีมากๆในตอนนั้นเลยก็ว่าได้ทั้งเล่นสนุกทั้งฟังเพลงเพลินและแถมภาพน่ารักด้วยคือองค์ประกอบแม่งครบหมดเลยเว้ยเรื่อง
ของกากอะ เดี๋ยวไปเที่ยวเลยแล้วกัน โอ้ยแหลกจังวะ ปึ๊บ ยี่กูตกใจหมด
เว้นแต่ถ้าคุณผู้ชม
เหี้ยตกใจเสียงแต่รถ
จากการเล่น Amazing 8 ทิปแล้วก็ 188 BPM เนี่ยจนทุบคีย์บอร์ดแตกอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ได้ Energy Drink มา
คือเอาเป็นว่าเป็นเกมคาวาอี้นั่นแหละครับผมซึ่งตัวเกมอย่างที่บอกว่ามันเป็นเกมที่ทุกอย่างมันแรงไปหมดเลยแล้วจุดเด่นของเกมนี้เลยนะคือความเกมมันดีมากเพราะตัวเกมเนี่ยมันมีเรื่องของระบบคู่รักด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยมันเลยทำให้เกิดเรื่องราวในชีวิต
จุเก็บของเลยเนี่ย มึงไม่ตรวจแล้วเพื่อนกูมึง หาอะไรแดกกันเอง กูหาไอ้นี่กัน เอามาทำไมในขยะ โยนแม่ง ไปไปเพื่อนไปไปไป
เกิดขึ้นอยู่หลายคู่มากมายจนบางคู่เนี่ยถึงขั้นที่ว่าพัฒนาต่อไปจนถึงขั้นแต่งงานเลยก็มีครับโอ้โหบอกเลยว่าเป็นเกมที่ฟังดูแล้วสดใสแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยนะครับและคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเกมที่มันดูใสๆแบบนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องราวบางอย่างที่ใช้คำว่าค่อนข้างสยองขวัญอยู่ด้วยนะซึ่งเรื่องราวที่ว่านี้นะครับผมก็มักจะเกิดขึ้นกับคู่รักคู่หนึ่งในเกมออดิชั่นแห่งนี้เมื่อ
ประตู ขึ้นมาเพื่อน <coughs> ไปไปไป ซึ่งขับนี่เล่นในตู้จับหรือเปล่าวะ เอาเพื่อน ขับหน่อย ฮัลโหล
12 ปีก่อนหรือเมื่อประมาณปี 2552 นู่นเลยโดยเรื่องราวนี้นะครับก็จะบอกว่าณเวลานั้นเมื่อปี
ทำไมมึงขับช้าจังวะ
2552 ครับได้มีคู่รักคู่หนึ่งเกิดขึ้นในเกมออดิชั่นแห่งนี้โดยคู่รักที่ว่านี้มีชื่อเล่นว่าเจนกับแบมครับโดยเจนนะครับคือเด็กหนุ่มอายุ
นี่มันตู้ตับปะเนี่ย
18 ปีที่อยู่โรงเรียนชายล้วนแห่งหนึ่งในย่านราชดำเนินกรุงเทพส่วนแบมเนี่ยก็จะเป็นเด็กผู้หญิงอายุ 17 ปีหรืออาจจะประมาณ 10 ปีนี่แหละเรียนอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ได้รู้จักกันผ่านเกมออดิชั่นแล้วก็เหมือนกับว่าได้มีการเล่นเกมกันอย่างต่อเนื่องจนเผลอไม่นานก็มีการแบบว่า
ไปไปไปเหี้ย ขับอย่างนี้ชาติหน้ายังไม่ถึงอ่ะ แย่ไปแล้ว เอาล่ะผมจะเงียบเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้รับชมกับวิวที่สวยงามของเกมนี้
เกมนี้นะและเรื่องราวทั้งคู่เนี่ยก็เกิดขึ้น2 ปีต่อมาครับก็ได้มีการออกมาจากเกมสู่ชีวิตจริงจนกลายเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะ
เปิดเสียงก็ได้
แต่งงานกันครับแต่เรื่องราวนะครับที่โทรหากันก็เริ่มลงมาเลยแต่
ตอนนี้เกิดการสลับที่นะ
นะครับผม ความรักเริ่มสวยวันใสเลยครับก็ว่าไม่มีปัญหาอะไรมากมายสำหรับคู่นี้และทั้งคู่เนี่ยก็คบกันเรื่อยมาโดยใช้ชีวิตประจำวันก็คือตอนเช้าก่อนช่วงเย็นเนี่ยก็จะไปเรียนแต่พอมา
ไปเลยไปเลย นั่งนี่ดีกว่า
ตัวออนไลน์เกมออดิชั่นก็ตามโทรครับแบมและ
เปิดประตู
แต่ทีนี้ครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณสัก4
ไป
เดือนได้เนี่ย
นั่งสิเพื่อนรออะไร
เรื่องความก็เริ่มระบาดในเดือนมีนาพอดีซึ่งเจนที่อายุ18 ปีเนี่ยมันก็เริ่มที่จะต้องเตรียมตัวเข้ามหาเพื่อที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นครับเจนเนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะเล่นเกมกับแบมเหมือนดังแต่ที่แล้วแต่ทั้งคู่
เชียร์รถแรงจัด
มาโทรศัพท์มือถือด้วยแล้วก็เล่นเกมแบบปกติแล้วก็เข้าไปเล่นอะไรมากว่าเล่นเกมธรรมดา
ทำไมรถมันกระตุกวะ รถกระตุกหรือกูแหลก
นะครับแต่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมแล้วของเนี่ยโกโกเกมกรุงเทพนั่นเองครับทีนี้ครับมันก็มีอยู่วันหนึ่งครับที่ เพื่อนไม่โตอีกครับและจู่ๆครับแบมเนี่ยก็บอกว่าเจมส์อะโทรไปคุยกันว่า แบมเล่นเกม
อุ้ย
Dota เปล่าเจมจะเล่นเกมกับใครแล้วเจมจะมีคนใหม่หรือเปล่าอะไรแบบนี้เนี่ยนั่นเองครับซึ่งเฮ้ยเวลาคน
เสียงอะไรวะเมื่อกี้ จอดรถก่อน
แบบนี้แบบไม่ได้สนใจเว้ยแต่ว่าแบมเนี่ยก็มองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปนั่นเองซึ่งพอเรื่องนี้ผ่านไปครับวันเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆจนเจมเนี่ยถึงช่วงที่สอบผ่านปุ๊บแล้วก็มาถึงช่วงที่เข้ามหาวิทยาลัยแล้วและคุณผู้ชมก็น่าจะเข้าใจนะครับสำหรับคนที่เคยมีแฟนเนี่ยเหมือนมีเพื่อนที่มีแฟนแบบคนนึงขึ้นมหาลัยแล้วคนนึงยังอยู่ม.ปลายอยู่เนี่ยคือระยะห่างเนี่ยก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นก็อีกและไหนจะทั้งคู่ไม่เคยเจอหน้ากันเจอแต่ในโลกออนไลน์เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันก็ยิ่งห่างเข้าไปอีกครับเจมเนี่ยเข้ามหาลัยไปก็มีกลุ่มเพื่อนใหม่ในมหาลัยก็ไปติดเพื่อนมากขึ้นเวลาเล่นเกมกับแบมก็มีน้อยลงไม่เหมือนแต่ก่อนและอีกทั้งในปีที่เจมขึ้นมหาลัยตอนนั้นเนี่ยมันเป็นปีที่แบบโป๊ะเชะมากๆเพราะตอนนั้นเนี่ยเป็นปีที่เกมเกมหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากที่โลกนี้ไม่เคยมีเกมแนวนี้มาก่อนเลยซึ่งเกมเกมนั้นนั่นก็คือ Dota 1 นั่นเองครับ
ลงรถลงรถ สำรวจก่อนตอนนี้ ออก เหี้ยต่างแม่ง เป็นงูจะฉกอยู่แล้วเนี่ย โอ้ย แหลกจังวะ เดี๋ยว ปรับก่อน automatic แหม่เมื่อกี้นี่แหลกจัด ไหนวะ เดี๋ยวเพื่อน มึง รอกูก่อน มึงใจเย็นเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเหี้ยขยะ
ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับเกม Dota 1นี้เนี่ยหลังจากที่เกิดขึ้นมาคือโอ้โหคือดังเป็นพลุแตกเลยอะเอาเป็นว่าชายไทยประมาณ
นึกว่าอะไร รอกูด้วยเพื่อน
90% เนี่ยยังไงก็ต้องเล่น Dota นะครับอย่างแน่นอนเนี่ยผู้ชายถือว่าเป็นยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเจมส์เริ่มตั้งแต่เจมส์เนี่ยด้วยความที่ว่าติดเพื่อนตั้งแต่ไม่เท่าไหร่ติด Dota ติด
ดูกันด้านหลังมีอะไรไหม โอเคไม่มี ด้านหน้า โอ้โห นี่รถหรือขยะ
ความสะสมของทั้งคู่เนี่ยเริ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแต่ทีนี้เจมส์เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบมเนี่ยน่าจะหรือเปล่าก็เลยชวนแบมเนี่ยมาเล่น
เอาดีๆนี่รถหรือขยะ ที่ขับได้ขนาดนี้บุญมากเลยนะ
Dota ด้วยกันแต่ด้วยความที่ว่าแบมเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงครับเกมแนวนี้เขาก็คงไม่ชอบหรอกสุดท้ายครับแบมเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรให้เธอเล่นกับเพื่อนไปแล้วพอเล่นเสร็จก็ค่อยมาเล่นกับเราหรือค่อยมาคุยกับเราก็ได้ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าในความเป็นจริงแล้วค่อนข้างยากมากๆเลยกับการที่ว่าพอเล่น Dota เสร็จแล้วก็จะไปเล่นเกมอื่นต่อกับแฟนสุดท้ายนะครับถ้าผู้เล่น้ถ้าไม่หัวร้อนก็ชนะก็จะแบบเอ้ยขอนอนแล้วหรืออะไรง่วงแล้วก็ว่ากันไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะฮะอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะและทีนี้ครับก็กลายเป็นว่าแบมเนี่ยก็คือได้แต่เฝ้ารอเจมว่าเจมจะแบ่งเวลามาเล่นออดิชั่นกับแบมบ้างไหมรอวันแล้วรอวันเล่าสุดท้ายครับก็กลายเป็นว่าเจมเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยสนใจแบมแล้วก็ยังติด
โอ้ ไปเพื่อน โอ้บรรยากาศแม่งหลอนมากเลย ขยะโอ ย แม่งเอ้ยมาแต่ขยะ คาย มึงจะขับอีกแล้ว
Dota เหมือนเดิมนั่นเองแล้วก็ได้มีอยู่วันหนึ่งครับในวันที่ 18 กันยาปี 2553 ครับแบมณตอนนั้นเนี่ยก็ได้โทรคุยกับเจมปกติแบบหลังเลิกเรียนเหมือนทุกๆวันนั่นแหละแล้วในวันนั้นแบมก็ได้บอกกับเจมว่าเธอเนี่ยกำลังเดินทางกลับบ้านนะซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติที่เป็นการคู่รักโทรคุยกันบอกครับว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรบ้างแต่ครั้งนี้มันแปลกยังไงครับเพราะหลังจากที่แบมบอกว่าจะกลับบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเลยครับแบมก็ได้หายไปและเจมส์ก็สามารถติดต่อแบมได้อีกเลยครับซึ่งในตอนแรกที่เจมส์โทรไปนั้นเนี่ยก็คิดว่าแบมติดเครื่องก็คิดว่าเฮ้ยแบมเนี่ยน่าจะแบบโทรมาก็คงจะติดบ้างแต่สักพักหนึ่งหัวค่ำครับและดึกหน่อยเนี่ยมาสายแบบมือถือแบมส่งข้อความว่ามีคนโทรมาก็ควรจะโทรกลับไปนะครับหรือถ้าเกิดไม่โทรกลับไปงั้นก็เปลี่ยนเบอร์
โอ้ แม่งหลอนมากเลยในเนี้ย เอาจริงๆ <coughs> เดี๋ยว ปีควันนะ ไป
ผมบอกอย่างนี้เจมส์ก็บอกอย่างนี้แต่ครับและเจมส์ก็ได้ตั้งเบอร์ไป แล้วโทรหาเบอร์ของแบมพอดี เกม
อืม
เกมก็แล้วรอดแล้ว
อุ้ยเหยียบอะไรวะเมื่อกี้ ประตูดิเพื่อน จุ่มเสียงอะไร
เกม
ชิวๆ เรากลับไปตอนเจอนี่เลยนะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าเกมมันนานมาก